ถามโดยที่ผมไม่ต้องการคำตอบ ถามตัวเองว่า ตัวพวกคุณเป็นใคร พอผมเรียก ประเภทของบุคคล ถ้าใช่นั่งลง อาจารย์ ข้าราชการกระทรวง ที่เป็นเจ้าภาพงานนี้นั่งลง ลูกจ้าง ที่เรียกตัวเองว่าเป็นดีไซเนอร์ นั่งลง นักเรียน นักศึกษานั่งลง แต่อีกสองอันนี้สำคัญที่สุด ผมจะดูที่คุณแยกแยะได้ไหม ใครทำงานนั่งลง ไม่ทำงานอยู่สองคน ไม่ได้แปลว่าเขาไม่คิด แต่เขาไม่ได้ทำงาน แปลว่าเขาไม่จำเป็นต้องเป็นนายใคร และไม่ได้เป็นลูกน้องใคร ถามพวกที่ เป็นลูกจ้าง แล้วบอกตัวเองว่าเป็นนักออกแบบ คุณเป็นลูกจ้าง ของบริษัท เป็นลูกจ้างทำไม เพราะเขาจ่ายเงินคุณดี หรือเพราะว่าบริษัทนี้ทำงานดี หรือบริษัททำงานดีเปล่าไม่รู้ แต่รุ่นพี่ที่เรียกให้ไปทำงานด้วย เก่ง หรือไม่มีลูกพี่ แต่เจ้าของบริษัทนั้นเก่ง ถามกลับว่าแล้วคุณเป็นนักออกแบบอะไรเหรอ ถึงเป็นลูกจ้างเขา นักออกแบบอิสระ ทำเป็นฟรีแลนซ์หรือเปิดบริษัทตัวเอง ถามว่า ลูกค้าที่เขาเดินมาหาคุณให้คุณออกแบบ หรือคุณทำงานไปแล้วเขาซื้องานคุณ คนเหล่านั้นเขาซื้อเพราะอะไร เขาไม่ได้ซื้อว่าคุณอยู่ออฟฟิศ หรือแต่งตัวทำตัวเป็น artist เขาซื้อในผลงานของคุณ มันฟลุกหรือเปล่าผลงานเหล่านั้นว่าครั้งนี้ออกแบบมาดี คราวหน้าเขาจะเดินกลับมาหาคุณอีกไหม สองกลุ่มระหว่างผู้ลูกจ้าง กับเป็น เจ้านายตัวเองทำงาน มีอย่างหนึ่งที่เหมือนกัน แต่อย่างหนึ่งอยู่กับตัว อีกอย่างหนึ่งอยู่กับบริษัท แก่นของคุณเนี่ยอยู่ที่ไหน แก่นที่คุณบอกตัวเองว่าฉันจบมาแล้วฉันเป็นดีไซเนอร์ไอ้คำว่าแก่นคำว่า essence คำว่า value ที่อยู่ในใจของคุณ ภาษาทางการตลาด มันคือหัวใจของคำว่าแบรนด์ ดีไซเนอร์มีความสำเร็จไม่ใช่ที่เงินในกระเป๋า แต่สิ่งที่คุณเปลี่ยนแปลงคน ด้วยสิ่งที่คุณดีไซน์ โชคดีครับ